โอ้ยร้อน เอ๊ะแต่ว่าอากาศก็ดีนี่หว่าร้อน
โอ้ยอยากขาว
ฮะ เฮ้ย
เมื่อไหร่จะขาวสักทีเนี่ย
โห ลงทุนจังวะฮะ
มันจะขาวเนี่ย
ปาดขัดทรายเลยเหรอปาดเล่นใหญ่มากเวอร์จริงเฮ้ยฮะ เฮ้ย พี่แจง
อ่า
ฮะ พี่แจงทำอะไร
โอ้ยพี่ก็อยากขาวเนาะพี่ก็ออกผิวเด้
โอ้ยอยากขาว
เออ
ไม่เห็นต้องลำบากเลย
ทำไมอะ
เอานี่ใช้ครีมไดเม่เนี่ยน้องบำรุงทุกวันเห็นไหมผิวน้องขาวเลยเนี่ย
เหรอ เออว่า
เป็นยังไงสวยไหมแต่ถ้าพี่อยากขาวทันใจทันเห็น
สวย เออ
ครีมพอกผิวไดเม่เลยพี่
พอกพอกผิว
บอกเลยสองตัวนี้มาออกมาดีๆก่อน
พี่อยากขาวเหมือนกันแล้ววะเอ้าหือ
อยากขาวเอาดู แล้วตัวนี้นะบอกเลยพี่ติดทน
จริงเหรอ
กันน้ำกันเหงื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่าลองดู
ไม่เชื่อ
โอ้พี่ไม่เห็นต้องลำบากเลย
โอ้ กันน้ำจริงเหรอ
เป็นยังไง ไม่เชื่อ
โหเกลี่ยง่ายมาก
กันน้ำจริงไหมกันน้ำจริงไหม นี่ นี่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 
โหน้อง
เฮ้ย ไม่หลุด บอกแล้ว
โอ้
เป็นยังไงล่ะ แต่พี่ความลับนางฟ้านะอย่าไปบอกสองคนนะ ว้าย ให้เขาอะขัดงงกไปเลยไม่ต้องไปสนใจ เราอะสวยแบบธรรมชาติพี่บอกเลยค่ะครีมบำรุงเดมี่กับครีมพอกผิวจบผิวสวยแน่นอน